พุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะักกสสาสวะหาปสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะักกสสาสวะหาปสิติเม พุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจัปะกัสสวะหาปะสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจัปะกัสสวะหาปะสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจัปะกัสสวะหาปะสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจัปะกัสสวะหาปะสิติเม พุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภกคัสสวาหาประสิทธิเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภกคัสสวาหาประสิทธิเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภกคัสสวาหาประสิทธิเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภกคัสสวาหาประสิทธิเม พุทธมณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจพักกัสสวะหาปสิทธิเม พุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปะกัสสวะหาปสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจัปะกัสสวะหาปสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปะกัสสวะหาปสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปะกัสสวะหาปสิติเม พุทธามณีสีมะอาอุณโมพุทธายะจะภะกัสสวะหาประสิทธิเมพุทธามณีสีมะอาอุณโมพุทธายะจะภะกัสสวะหาประสิทธิเมพุทธามณีสีมะอาอุณโมพุทธายะจะภะกัสสวะหาประสิทธิเมพุทธมณีสีมะอาอุนโมพุทธายะจะภะกัสสวะหาประสิทธิเม พุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปปะกัสสวะหาปสิทธิเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปปะกัสสวะหาปสิทธิเม พุทธามณีสีมาอาอนโมพุทธายะจะภกคัสสาสวาหาปสิติเมพุทธามณีสีมาอาอนโมพุทธายะจะปภาคัสสาสวาหาปสิติเมพุทธามณีสีมาอูนโมพุทธายะจะภกคัสสาสวาหาปสิติเม พุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภาคัสสวะหาประสิทธิเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภาคัสสวะหาประสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภกคัสสวะหาประสิทธิเมพุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะพภกคัสสวะหาประสิทธิเม พุทธะมณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจพักกัสสวะหาปสิทธิเม พุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปปะกัสสวาหะประสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปปะกัสสวาหะประสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปปะกัสสวาหะประสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุณโมพุทธายะจะปปะกัสสวาหะประสิติเม พุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจัพภาคัสสวะหาประสิธิเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจัพภาคัสสวะหาประสิติเมพุทธามณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจัพภกคัสสวะหาประสิธิเมพุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจัพภกคัสสวะหาปสิติเม พุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะปปะกัสสวะหาปสิทธิเมพุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะปปะกัสสวะหาปสิทธิเม พุทธามณีสีมาอาโุนโมพุทธายะจัปปะกัสสวะหาปะสิติเมพุทธามณีสีมาอาโุนโมพุทธายะจัปปะกัสสวะหาปะสิติเมพุทธามณีสีมาอาโุนโมพุทธายะจัปปะกัสสวะหาปะสิติเม พุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะปภะกัสสวาหาปสิทธิเมพุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะปภะกัสสวาหาปสิทธิเมพุทธมณีสีมาอาอุนโมพุทธายะจะปภะกัสสวาหาปสิทธิเม